วิธีวิธีการทำอักษรวิ่งบนโปรแกรม โอ บี เอส ขั้นตอนแรก ไปที่ scene ไปที่ scene อ่าแล้วก็กดเครื่องหมายบวก อ่าสมมติไปเริ่มทำ scene ที่สามแล้วก็โอเค อ่า double click ที่ scene สาม อ่าแล้วก็ มี scene ย่อยกดเครื่องหมายบวก แล้วไปที่เทคเพื่อทำเพื่อจะทำอักษรวิ่ง
มาแล้วครับร้องเพลงได้แล้ว นี่
ต่อไปต่อไปก็ตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อ
ร้องเพลงได้แล้ว
scene scene ย่อยสมมติว่าชื่อว่าวิ่ง วิ่งสาม แล้วก็โอเค อ่าหลังจากโอเคเสร็จต่อไป ใส่ข้อความที่จะต้องการให้วิ่งเช่นใช้กับข้อความว่า ยินดี ต้อนรับ วชิระธรรมสถิต พัทลุง อ่า แล้วก็ ปรับ สี เลือกสีของข้อความ อ่านี่ก็คือใช้สีขาวไปเลย ต่อไป ทำแถบสีด้านหลังตัวไหนแล้วพี่ตาตี
อืม
ทำทำทำแถบสีแถบสีนี้
Background ใช่ไหม
background อันนี้โอเคก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องอยู่ตรงนี้
เอาอยู่ข้างหลัง
มาในเดือนนั้น
ถึง background อันนี้ background อยู่นี่
นั่น
back เลือกทำ background background สี background ของตัวอักษรถือว่าใช้สีสีม่วงก็กดสีม่วงแล้วโอเค ต่อไป เพิ่มความเข้มของแถบสีพื้นหลังตัวนี้ จะประมาณนี้แล้วก็โอเค อ่ะข้อความตรงนี้กับสีพื้นหลัง แล้วก็ปรับขนาดด้วยตำแหน่งของข้อความ อ่าแล้วต้องการไปอยู่จอฝั่งขวาก็กด transition อ่ามันก็ขึ้นออกจอทีวี แต่ว่าถ้าใส่รูปภาพก็ อ่านี่ซีนสาม ก็ใส่เครื่องหมายบวก แล้วก็ไปที่ image ใส่รูปภาพพื้นหลัง แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์หรือว่าชื่อว่า image สี่ อ่าแล้วก็ไป browse browse ไปหา ที่อยู่ของรูปภาพ จะอยู่ใน Picture ที่เราเก็บไว้ ในเครื่องคอม หารูปภาพที่เราต้องการ Open เข้าไป โอเคแล้วก็ปรับตำแหน่งตัวนี้ ให้เต็มจอ
อาบว่า
ถ้าต้องการให้ภาพนี้อยู่หลังข้อความก็ต้องสลับตรงนี้เอาวิ่งนี้ขึ้นบน กด ขึ้นบนสลับกันนะ ถ้าสีมันจางไปก็ ดับเบิลคลิก แล้วก็เพิ่มความเข้มของแถบสีม่วง อ่า แล้วก็โอเค อ่า แล้วก็ transition อ๋อไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ตั้งสกอร์ที่การวิ่ง การวิ่ง การวิ่ง อ่า การวิ่งตัวไหนแล้วพี่เจตให้มันวิ่งตัวไหนสกอร์ตัวไหนแล้ว เปลี่ยนสีไปแล้ว
นี่แต่ดีจ้างไอ้วิ่งตรงไหนเดียว จ้างไอ้วิ่ง
อ๋อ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 นี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเนี่ยก็หมายบวก
เพิ่ม
แล้วก็ scroll อันนี้เจอแล้ว ตั้งชื่อว่า scroll สามอ่าโอเค
อะไรเนี่ยจะกรอจะก รอ
scroll scroll เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่ง scroll ตัวเนี่ยวิ่งแล้ว
สกอร์ ลูกกลิ้งนะลูกกลิ้ง
อันนี้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว อ่า
วิ่งแล้ว
รอ
แล้วก็ close อ่าโอเค วิ่งแล้วเรียบร้อยเจ็ดชิ้นงาน
โอเค เจ็ดนะครับเจ็ดเส้นโอเค
เรียบร้อยขอบคุณมากสำหรับผู้ถ่ายทำ
อืมโอเค
จบหนึ่งวิชา
เดี๋ยววิชา
นะ
ตื่นขึ้นมาเรียนวิทยาคมตั้งแต่เช้าเลยนะ
เรียนแล้วถ่ายทอดวิชากัน